สวัสดีครับ พี่ๆทุกท่านพบกับผมก๊อฟนะครับ ก็มาดูกันว่าราคาทองคำที่ปรับตัวเคลื่อนที่ขึ้นมาใกล้บริเวณแนวต้านสำคัญนะครับ ระดับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ขึ้นมาแล้วเนี่ย ยังจะขึ้นต่อได้ไหม แล้วจากจุดนี้เนี่ยถ้าขึ้นต่อเนี่ยจะไปที่ราคาไหน แล้วถ้ายังไม่ได้ซื้อล่ะ จะซื้อตามดีไหม มาดูปัจจัยทางเทคนิคกันเลยนะครับ เช้านี้นะครับ ราคาสมาคมนะครับ เมื่อวานนี้นะครับ มีการปรับราคาตอนเปิดตลาดเนี่ยขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ ช่วง เก้าโมงครึ่งโดยประมาณนะครับ ราคาทองคำแท่งขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อย ครับ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อย ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อย บาทครับ รับซื้อคืน สองหมื่นหกพันหกร้อยห้า บาทนะครับ ค่าเงินบาทเคลื่อนที่มาบริเวณ สามสิบสองจุดหนึ่งหก นะครับ Gold Spot ขึ้นที่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด เหรียญนะครับ แล้วก็มีการปรับราคาเนี่ยทั้งหมด สี่ ครั้งนะครับ เมื่อวานก็ใช้ราคาตอนบ่าย สองโมงโดยประมาณนะครับ ในการปิดตลาดนะครับ ราคาทองคำแท่ง เก้าหกห้า ขายออก สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ครับ พูดง่ายๆว่าการปรับ สี่ ครั้งเนี่ยขึ้นมา ห้าสิบ บาทนะครับ รับซื้อคืน สองหมื่นเจ็ดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ ครับ ทองรูปพรรณขายออก สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ครับ รับซื้อคืน สองหมื่นหกพันหกร้อยหกสิบหก บาท ค่าเงินบาทนะครับ ก็กลับมาปิดที่ สามสิบสองจุดหนึ่งหก ครับ ในขณะที่เคยอ่อนค่าขึ้นไปถึง สามสิบสองจุดสองหนึ่ง นะครับผม Gold Spot ปิดที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด แล้วก็อยู่โซนนี้มาโดยตลอดเลยนะครับ อ่ะ คราวนี้มาดูกัน ค่าเงินบาท ตอนนี้ สามสิบสองจุดหนึ่งหนึ่ง นะครับ เป็นค่าเงินบาทที่ก่อน แปดโมงนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด ยืนได้ไหม ถ้ายืนตรงนี้ได้โอกาสบาทอ่อนค่าถึง สามสิบสองจุดสี่สี่ จะสูงมาก แต่ถ้าหากว่า สามสิบสองจุดหนึ่งเจ็ด เนี่ยไม่สามารถฝ่าขึ้นไปได้ ยังคงให้ความสำคัญกับแนวรับเดิมที่ สามสิบเอ็ดจุดแปดหก ชุดนี้นะครับ เส้นนะครับ เราก็ลากเส้น trend line เนี่ยจากจุดสูงเนี่ยสัมผัสกันเห็นไหมครับว่า indicator เนี่ยเขาเบรกขึ้นมาเนี่ยโอกาสที่บาทอ่อนยังมีเพียงแต่ว่าเขาขึ้นมาเกือบชนร้อยแบบเนี้ยพักตัวชุดเนี้ยพักแค่ชนเส้นแล้วเด้งขึ้นต่อ หรือถ้าหากว่าพักตัวลงมาแล้วหลุดเส้นเนี่ยถ้าหลุดเส้นบาทจะแข็งทันทีครับ แต่ถ้าหากว่าไม่หลุดเส้น test เส้นแล้วเด้งต่อนะ บาทเนี่ยโอกาสเบรกสูงกว่า สามสิบสองจุดสี่สี่ ด้วยซ้ำอันเนี้ยให้ระวังนะครับ ถ้าหากว่าปรับตัวขึ้นมาเนี่ยจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำแท่งนะครับผมคราวนี้ก็มาดูในส่วนของทองคำแท่งเขาเบรกเอาขึ้นมาเนี่ยเบรกเกินครึ่งทางขึ้นมาแล้วเนี่ยขึ้นมาชุดนี้เนี่ยชนต้านเมื่อไหร่เท่านั้นด้านบนเนี่ยนี่เป็นวิธีการดูเป็นวิธีคิดดีกว่า ราคาทองคำแท่งก่อน แปดโมงเช้าตอนนี้อยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยห้าสิบ ตอนนี้นะครับ ที่ก๊อปตีชุดนี้ให้ดูทั้งชุดเพราะว่าพี่ดูนะครับ ตลาดด้วยความที่เขาผันผวนมากเนี่ยเขาก็ขึ้นลงแทบทั้งช่องนี้เช่นกันนะครับ ดูก่อนนะครับ ช่องนี้ทั้งช่องนี้รวม ห้าร้อย เลยนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้าน สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ บาทสำหรับทองคำแท่ง เก้าหกห้า ต้านถัดไป สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย ครับ จริงๆ สองหมื่นเจ็ดพันสามร้อยเจ็ดสิบ นี่ก็เยอะแล้วนะครับผม ต้องเรียนก่อน เพราะว่า indicator ก็ขึ้นมาสูง ให้ความสำคัญกับแนวรับทอง เก้าหกห้า ที่ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ครับ สำคัญมาก ให้ราคาแนวรับถัดไปไว้เผื่อว่าหลุด สองหมื่นหกพันสามร้อยยี่สิบ ครับผม แต่ถ้าก็เบรกแนวต้านขึ้นไปก็นี่นะครับ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อย แต่ว่าตอนนี้ให้น้ำหนักในกรอบนี้มากกว่า คราวนี้กลับมาดูในพี่ๆกลุ่มร้านทองนะครับ ให้ความสำคัญกับแนวต้านที่ถือว่ามีนัยสำคัญมากนะครับ โฟร์ไนน์ นะครับ ทองคำ เก้าสิบสี่ตัวเปอร์เซ็นต์ แนวต้าน สองหมื่นแปดพันสามร้อยห้าสิบห้า บาท ผ่านไหมจุดเนี้ย ผ่านไหม ถ้าขึ้นมาชนชนเนี่ยเป็นไส้ไส้ไส้เนี่ยผ่านไม่ได้ให้ระวังการทุบไว้ด้วย โดยมีแนวรับสำคัญ สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดร้อยห้าสิบสี่ บาท นี่เป็นแนวรับสำคัญที่ไม่ควรหลุด ราคาทองจะขึ้นที่อยู่ในกรอบนี้แหละครับ เนี่ย แล้วถ้าเกิดเขาเบรกขึ้นมาได้เหรอน้องก๊อฟเอาต้านถัดไป สองหมื่นแปดพันแปดร้อย เลยครับ นี่เป็นแนวต้านใกล้เคียงเมื่อวานเลยนะครับ กับค่าเงินบาทในตอนนี้นะ ถ้าเกิดหลุดให้แนวรับเอาไว้เลย ที่ สองหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเจ็ด บาท เพราะว่าตอนช่วงบ่ายวันนี้ก๊อฟน่าจะยุ่ง ถ้ามาทำคลิปให้ทัน แต่ว่าข่าวใหม่ไม่ค่อยมีหรอกพี่ เพราะเมื่อคืนเนี่ย ตลาดอเมริกาเขาปิดข่าวใหม่ที่มีผลกระทบจริงๆมันไม่มี ฉะนั้นราคาทองคำแท่งอยู่ในกรอบนี้สำหรับ เก้าหกห้า และ โฟร์ไนน์ อยู่ในกรอบนี้ พิจารณาให้ถี่ถ้วนนะครับ กลับมาดูในส่วนของ Gold Spot ตอนนี้อยู่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสอง ตั้งแต่ยืน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ ได้ตั้งแต่เมื่อวาน ไม่ค่อยลงนะ แต่พี่ๆจะทราบว่าแนวต้าน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด เนี่ย เบรกไหมอ่ะ พี่ดู indicator เดี๋ยวขึ้นมานี่ร้อยเลยนะ อันนี้ส่วนตัวก็ไม่ได้ bias นะครับ เขาอาจจะขึ้นแบบนี้ก็ได้เนี่ย ขึ้นแล้วก็ไถแบบนี้เห็นไหมครับ เนี่ย ขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็ไถขึ้นมาได้อยู่นะ แต่ถ้าเกิดขึ้นมาโซนเนี้ย อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาสูงด้วย พี่เห็นไหมครับ แต่เนี่ยขึ้นมาสูงนะ อันนี้สอนดูนะครับ ส Sto เนี่ยขึ้นมาสูงใน อาร์ เอส ไอ เนี่ยเขาอยู่เตี้ยมากเลยนะ เขาไม่ได้ขึ้นตามนะ อย่างเงี้ย หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเจ็ด ส่วนตัวก็มองว่าแข็งมาก ถ้าขึ้นแล้วไม่ผ่าน ให้ระวังแนวรับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบเก้า เอาไว้เลย มีเท่านี้นะครับ ก็ให้ผ่านให้ได้เถอะ เอาแค่นี้เนี่ย ถ้าหลุดก็เหมือนเดิมอ่ะ สี่เจ็ดยี่แปด มีเท่านี้ หนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ด เหรอ ต้านก็ หนึ่งพันแปดร้อยแปด ถึง หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบห้า เรา มันอยู่ในกรอบนี้มาเป็น สอง สัปดาห์แล้วนะพี่ อันนี้ต้องเรียนก่อน ก็สำหรับเช้านี้ก็จบแล้วนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสมาคมค้าทอง และขอขอบคุณพี่ๆทุกๆท่านที่ติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ